16 สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหนึ่ง ซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มีหนึ่งงวดนี้ไม่เสียใจเท่างวดก่อน งวดก่อนนี่โคตรเสียใจเลยเพราะอะไร เลขวิ่งกับว่ามาตัวรูดกับว่ามาบอกไก่จักเม็ด แต่งวดนี้นะอย่างน้อย8มา85มา แต่ไม่ได้เงิน ผมขออวยพรให้คนที่ให้กำลังใจในวันนี้ ขอให้พี่ๆงวดหน้า ปูสุกใส่ให้ถือ3ตัวตรง2ตัวล่างน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อขออวยพรให้ขอบคุณนะครับ กราบสวัสดี FC ทั่วประเทศนะครับเนาะ คลิปนี้ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์ถูกรางวัลที่1อาจารย์จะบอกต่อเลย16 สิงหานะครับใครจะสู้ต่อไปด้วยกันก็ดูนะครับใครไม่สู้ต่อด้วยกันก็เลื่อนผ่านก่อนนะครับเนาะสำหรับผลประกอบการงวด1สิงหาคมนะครับเนาะต้องบอกตามตรงว่า เข้าแต่ไม่ได้เงิน นะครับเข้าแต่ไม่ได้ตังค์เพราะอะไร อาจารย์ให้87 89 79 85เลขที่ออก852ถ้าเป็น285ได้เงินถามว่ามาไหมมาเลยแหละ85นี่มาเลยแต่มันบ่ได้เงินปูคือหยังเพราะว่า มันเป็น852ถ้ามันเป็น285 258ได้เงินถ้าอยู่คู่หลัง เลขวิ่งเข้ากลับมาเข้าเรียบร้อยสำหรับสายวิ่ง ตามฉายาที่บอกว่าเจ้าพ่อเลขวิ่ง เจ้าพ่อเลขวิ่งให้5งวด หลุดแค่งวดเมื่อกี้สำหรับเลขวิ่งงวดนี้กลับมาเข้าแล้วเพราะว่าซื้อเอียงก็ได้ขอให้มี8แล้ว4คู่ที่ให้87 89 79 85 85นี่ถือว่ามาแต่ แบบนี้บ่ได้เงินพี่น้องห้ามดีใจเพราะมันไม่ได้เงินนะครับเพราะถ้าเป็น285สิโอเคอยู่ถามว่าเสียดายบ่เสียดายอะไรเจ็บใจอีกแล้วเป็น2รอบแล้วรอบที่แล้วที่โดนแบบนี้เหมือนงวดนั้นให้อะไรนะมาจังสี่ล่ะ งวดนั้นนะ งวดไหนวะ งวดนั้นกับมาจังสี่ล่ะแต่บ่ได้เงินนี่เป็นจังสี่มาตลอดเลย เสียดายพี่น้องเอ้ยเจ็บใจเลยก็เสียดาย เสียดายแห้ง เสียดายถือว่าเข้านะแต่ไม่ได้เงินห้ามแถ ผมบอกว่าเขาอยู่พี่น้องแต่มันไปคู่หนามันบ่ได้เงินแถบ่ได้แถบ่ได้ เดี๋ยวจะปล่อยต่องวดหน้าใครที่ยังรักกันก็ ค่อยตามนะครับใครที่คิดว่า เหนื่อยแล้วเราพักก่อนนะครับถ้าดวงเราลนเกินไป มันจะไม่สำเร็จนะจิตใจตอนนี้มันแต่ว่างวดนี้ดีกว่างวดที่แล้วนะกำลังใจอาจารย์ดูสีหน้างวดที่แล้วนี่ผมหน้าบูดเลยผมแบบ ไม่อยากว่าน้ำไผ่ผมไล่เมื่อเหมือนเลยมือนั่นแต่มือนี่คืออารมณ์ดีเพราะว่าอย่างน้อย8เราเห็นแปลว่าเลขวิ่งเรากลับมาแล้วสูตรเริ่มทำงานแล้ว มันจะคล้ายช่วงนั้นที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์เราหลุดใช่ไหมแล้วงวดต่อมาเรากลับมาเข้ารูดเข้าวิ่งก่อนแล้วเราจะมาเข้าเจาะทีหลังแต่นี้ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเนาะ เงินอยู่ในกระเป๋าของเราไม่ซื้อไม่เสียเงินเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกดแชร์ครับไปต่องวดหน้าผมขอเวลาคำนวณแป๊บงวดหน้าผมเปรยๆไว้เลยว่ามี1มันออก
เปยไว้มีหนึ่ง
อ่ะงวดหน้าเปรยๆไว้ว่ามี1กับ0มี1กับ0งวดหน้านะครับชอบไหมใครชอบ1บ้างครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสู้ๆค่ะอาจารย์ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ YouTube ได้ไหนนี่ ป้าดเพจขึ้น2,000 กว่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับทุกช่องครับ ขอบคุณครับเตรียมปากกากระดาษหน่อยทุกคน บ่เว้าโดนเด้อมันที่ถือดา บ่ถือหักบ่พอบ่ถือเลขอีก เฮ้ยอกหักจากน้องปลายแล้วก็ยังบ่ถือเลขอยู่ข่อย ไผเห็นผิดไข่ออกว่าอยู่นี่ ผู้ใดเห็นผิดไข่บ่บอสโจ
เจ้าของสำนัก
ข่อยน่าจะเห็นผิดไข่อ้อ
น่าจะเจ้าของสำนักเนี่ยเลย
ฝากถึงบอสโจอาจารย์น็อตตี้ทำผิดไข่อ้อก็เลยบ่ถือเลข เราสิมาเหม็นเด้เรายังเบิ่งอันเหม็นข่อยดูอยู่ ข่อยไปเบิ่งหลายรอบเลยเด้อบอสอ่ะ ทุกคนเสียดายไหม เสียดายบ่85เสียดายไหมใครซื้อ85บ้าง เสียดายบ่ เสียดายบ่ คือตอนนี้เมื่อยแห้งเมื่อยแห้งพี่น้องได้ซื้อ85บ่เมื่อยแห้งเมื่อยแห้ง เมื่อยอกเมื่อยใจเมื่อยหลายเด้อ แบกรับความหวังคนไว้เกือบประเทศเพราะว่าคนเบิ่งคลิป6 ล้าน 2นะ6 ล้าน 2นี่ถือว่าโคตรเยอะเลยแบกรับความหวังคนไว้เยอะขนาดนี้ งวดนี้ไม่เสียใจเท่างวดก่อน งวดก่อนนี่โคตรเสียใจเลยเพราะอะไร เลขวิ่งกับว่ามาตัวรูดกับว่ามาบอกไก่จักเม็ด แต่งวดนี้นะอย่างน้อย8มา85มา แต่ไม่ได้เงิน ใครที่อยู่ในวงการจะรู้ว่ามันเข้าแต่ไม่ได้เงิน คอยบอกจักเทือละปูชอบไปคู่หน้าตลอดเลย ถ้ามันออก285เนี่ยมันกับเพราะอะไรอยู่เพราะอย่าง89กับ79มันอัน เป็นยังซี่ตลอดเลย งวดหน้าสิข่อยเฮ็ดจังไดเนาะ ข่อยสิบนจังไดยังสิขึ้นแห้งนี่ ที่บนยังล่ะบัดนี้ เอาจักไดเนาะมันจะเอาจังไดว่ามันยังสิอยู่มันยังสิอยู่อ้ายเฮ็ดจังไดดี ฮะ คิดบ่ออกดอกปู แต่ว่ามื้อนี้เคลียร์ของออกเหมือนแล้วเดี๋ยวจัดให้ใหม่เหมือนอ่ะ ขอคำนวณแป๊บหนึ่งครับขอเวลา2 นาทีนะครับในการคำนวณ
บนแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรตัวนี้
811เล่ามากันให้ผมเป็นตลกเนี่ยปัญหาเล่า สิไปทำหน้าข้าว่าให้ไปเลยเห็นบ่ไก่เลย จนผมเลยกลับมาบ่นเป็นกระเทยนะเขาเลยเนี่ย ผมมาบ่นเป็นเจ้หงนี่เลขจะกลับมาเนี่ย
เกี่ยวของเกี่ยวกอบ
แห่มาละบ้านสามัคคีขุดบ่เฮายังสิอยู่811อ่ะขอผลรางวัลหน่อยครับขอผลรางวัลรางวัลที่1ครับพิมพ์มา ขอผลรางวัลรางวัลที่1ก่อนอื่นนะครับใครคอมเมนต์
52
ให้กำลังใจอาจารย์วันนี้เดี๋ยวอาจารย์และแอดมินทีมงานจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์ นะครับผมขออวยพรให้คนที่ให้กำลังใจในวันนี้ ขอให้พี่ๆงวดหน้า ปูสุกใส่ให้ถือ3ตัวตรง2ตัวล่างน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อขออวยพรให้ขอบคุณนะครับพี่ๆถือว่าดีมากนะผมขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนใครที่ด่าวันนี้ไม่โต้ตอบครับวันนี้พอแล้ว วันนี้ไม่หงุดหงิดแล้วก็จะไม่ด่าไม่สวนกลับนะครับเนาะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่บล็อกแล้วแต่จะด่าครับเพราะว่าวันนี้อารมณ์ดีนะครับ นอนบ่หลับดอกงูเจ้านอนบ่หลับดอก85นอนบ่หลับนอนบ่หลับนอนบ่หลับดอกเนี่ยนอนบ่หลับจักคน85ไผกับข่อยว่า85เหมือนเลยอยู่นี่มันได้เงิน
คือกันต้องข่อยแล้วทีเนาะ
สิว่าให้ฟังเด้อ เมียข่อยหูถึกด่าเลยเนี่ยบ่ถึก2งวดแล้วเนาะวิ่งก็บ่ได้วิ่งงวดนี้นะ แต่ว่าผู้ใดสายวิ่งอ่ะได้ไปยินดีน้ำครับสำหรับสายวิ่ง5งวดเข้าไป4นะครับเลขวิ่งอ่ะ811852ใช่ไหม811852
ไหนนี่มันถึงแล้ว
แน่อีกตัวนึงอ่ะที่ผมเขียนไว้เห็นบ่งวดก่อนเนี่ย085ผมก็ออกมาเลยเห็นเหรอ <laughs> เห็นเหรอ อ่ะ811852 811852แล้วก็ล่างอะไร50บ่
เอาใหม่ครับ ลูกป้าซื้อ
เหมือนคนคือเบิ่งข่อยหลายแต่มื้อนี้หลายก็งวดก่อนอยู่งวดก่อนคนเบิ่ง1,300
ไทยหมอลำ
แปลว่าคนกลับมาศรัทธาแล้วนี่เนี่ย
ไทยหมอลำ
ไอ้งวดก่อนคนเบิ่ง1,300ว่ะ เฮ้ยงวดนี้
ใช่ครับคุณกนกกร
คนเบิ่งหลายอ่ะ
แล้วครับ ไม่อยากจะไป อะไรกับ เขามาก
อะไรเขาด่าเราบ่ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรครับวันนี้ ด่าเลยมือนี่ ด่าเลย มือนี่บ่เถียง
อย่าไปด่าบรรพบุรุษเด้อบอกไว้ก่อน
แม่นหลังออกกรุณาไม่ต้องลงนะครับเห็นเนี่ยเปิดเฟซขึ้นเนี่ย
โอ้โซลือ
เห็นแม่นหลังออกเริ่มโชว์เลขกันแล้วนะครับแก้ไขโพสต์ ผมฝากแหละมิจฉาชีพนะครับและอาจารย์ท่านอื่นที่ขึ้นมาใหม่ ถ้าพี่อยากมาให้คนศรัทธาพี่พี่เลิกทำพฤติกรรมนี้ซะพฤติกรรมที่เลขไม่เข้าแล้วมาแก้เลข เลิกซะเนี่ยผมเปิดเฟซขึ้นเนี่ย ผมเห็นหมดเลยกรีดกันจักเข่าว่าเข่า เลขจะคล้องให้มีจัง8สุดบุญ ให้ยังหลายสุดแต่จังน้อยกับว่าเลขฝันอันนี้เลขฟัน อันนี้เลขลูกปิงปอง พอเลขตัวไหนออกก็ไม่กรีดเลิกถ้าจะให้ก็ชุดเดียว อย่าไปให้เยอะกับธูปก็พอ นะครับถ้าไม่เข้าก็อย่ามาแก้เลขเพราะผมมันดูได้นะว่าแก้ไขโพสต์น่ะ
ครับ
เราเป็นคนเนี่ยอันนี้เราหลอกลวงประชาชนถ้าทำแบบนี้แคปหลักฐานไว้เลยทุกคนสามารถแจ้งตำรวจได้ยังไงเพราะนำเข้าข้อความเป็นเท็จได้เนี่ย เขาเจ้าหลอกลวงประชาชนพร้อมยังสี่ย่าไปหาเหตุนะครับถ้าจะให้ก็ให้ด้วยใจ บ่ถือก็ว่าบ่ถือเหมือนงวดนี้ มันเข่านิดนึงตอนบ่ได้เงินบ่ต้องดีใจเพราะว่ามันบ่ถือเขาถือว่าบ่ถือแล้วกัน
โพสต์ไว้3 วันที่แล้วมาแก้ไข1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
นะครับ อย่างน้อยก็ อาจารย์ก็ให้ฟรีนั่นแหละทุกคนเอ้ย จักติสู่จังไหนล่ะ เมียกะด่าหมากะเฮาบ่เฒ่ากะจม มาเด้ออ่ะพี่น้อง พร้อมแล้วเนาะ ไม่ได้ตายได้สำนักขอได้ตายเบิดเลยแต่ว่า
สมุดปากกานะครับพี่น้อง
ไปต่อขอบคุณครับ50ล่างเนาะโอเค มันออก811 825อันนี้ได้เดี๋ยวนะคิดแป๊บหนึ่งขอเวลา10 นาทีกล้องนี่เบิ่งให้ในเด้อไอ้มีไม้อยู่ดอก
เตรียมสมุดปากกา
อันนี้เป็น0อันนี้เป็น1โอเค
โอ้คนขึ้นเยอะเลย
อันนี้เป็น 3
มารอเลขอาจารย์
อันนี้เป็น7ค้นขึ้นบ่ครับ
ครับ <laughs> จากเก่า
อันนี้เป็น 5อันนี้เป็น
ลงมาขึ้นใหม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อ๋อนี่เป็น8ตอนนี้เลขมันมี013785เดี๋ยวผมต้องหาตัววิน013785โอเคยังไม่ตรงปั๊บเอาอีกก่อนอันนี้เป็น6อันนี้เป็น9 9นี่เป็น7อันนี้เป็น3 3บวกนี่โอ้ย1เฮ้ย1 1เด่นแล้วอันนี้เป็น0อันนี้เป็น3อันนี้เป็น0สูตรใดเนาะบาทนี่คอยอย่าว่าใส่สูตร10เถอะวะบ่กล้าวะ
เกิดไม่เกิดพรุ่งนี้ก็ได้
แต่หนึ่งอ่ะเด่นอยู่แต่ว่าเลขบ่ค่อยซนเลยพี่น้องเฮ็ดยากยากได้งวดนี้
เล่นมา
ต้องดูใส่งวดก่อน แชร์นะครับแชร์นะครับเตรียมจดเลยอาจารย์ขอคิดแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกดดันกันเด้อพี่น้องว่า YouTube กับคนเมืองไหลเพจคนเมือง2,200พุ่นนะ อย่าเพิ่งกดดันเด้อแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดเพราะว่าเลขวิ่งเรากลับมาแล้วก็ถือว่าเรา งวดนี้ก็ถือว่าเราดีกว่างวดก่อนนะผมต้องกล้าพูดแบบลูกผู้ชายเลยว่างวดนี้ดีกว่างวดก่อนงวดก่อนไม่ใกล้แม้แต่นิดเดียวแต่งวดนี้แบบ ยังเข่าอยู่แต่บ่ได้เงินกู งวดหน้าขอให้มา เอาคู่หลัง ข่อยพาทีมงานสวดมนต์ให้3 มื้อ <laughs> สวดหน่อยเด้อบ่ได้เอาต้องเอาบนตลก ต้องเอาตลกยังละแต่งกระเทยกันเหมือนนี่ล่ะปูเอาเหมือนนี่เลย เอาเหมือนนี่เลยปู นี่เหมือนนี่เป็นกระเทยแห่ของเงาแล้วกันนี่เอาเหมือนนี่ละมันยังกี่ถึงเอาเหมือนเลยมือนี่บังคับเหมือนอะไรอยู่นี่ นี่คู่หลอดเนี่ย เราเป็นคู่ว่านี่เราสิเป็นกระเทยให้ในมือนี่นะเพื่อหนาปู
อันนี้ที่เป็นหัวหน้าก็เด้ย
หัวหน้ากระเทยนี่
ครูหล่อเป็นหัวหน้า
พี่โต้งคือกันขอบอกไปเลยเราเป็นเจ้าของร้านทองนี่
เราจะไปหาสุด
เราก็สิเป็นกระเทยน้ำบ่นี่เอาเจ้าของร้านทองหน้ามนนี่เอา
เฮ้ยยักษ์อันนี้
ไปหาสุดเลยวะ
เอาน้ำกันเหมือนนี่แหละ
โอ้ยเจทักกะสิมีหมู่หลายแล้วบัดนี้
เจ๊ทัก
หนึ่ง
มีเจ๊หลายเจ๊ได้บัดนี้
ตัวแรกคือหนึ่ง
เอามา
หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวให้ปล่อยวิ่งก่อน 16 สิงหา 2568 เป็นเพียงแนวทางนะครับน้อมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับความชอบความเชื่อส่วนบุคคลบ่ได้ยืนยันว่ามันสิออก16 สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี1ซื้อหยังก็ได้ ขอให้มี1นะครับขอให้มี1เราต้องที่1ยืน1มาที่นี่พี่น้องเพราะยืนคนเดียว <laughs> สำหรับตัวเจาะขอเวลา ท่าน2 นาทีในการเจาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาดป้ายูทูบคนเมืองเป็นพันเพจคนเมืองหลายก็งวดก่อน1บ่1นี่มาแล้วผมเบิ่งสูตรก่อนงวดก่อนมันออกหยังงวดก่อนออกอะไรพิมพ์ให้หน่อยงวดก่อนออกอะไร ช่วยกันหน่อยมันจะได้ไวครับทุกคน
คือบ่พิมพ์มา
ใครอยู่เลิกงานแล้วล่ะ
ไปนี่คือบ่คือ
งวดก่อนออกหยังพี่น้อง
อ่านคอมเมนต์ให้อาจารย์เพิ่นพามีคนคอมเมนต์มา
อ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนี่ย
ยังไม่มีใครเม้นมาเลยอาจารย์
บ่แม่นมันบักบ่
<laughs> งวดก่อนออกอะไร
งวดก่อนออกอะไรครับ รอเราได้ครับเดี๋ยวผมปล่อยต่อเลยใครรอฝั่งโค้งแต่ว่าฝั่งโค้งก็ เฮ้ยต้องจุดธูปตรงนี้มาจุดธูปถ่าเลย ขอเล่าว่างี้ตรงนี้แม่นเดี๋ยว ฝั่งโค้งเราเข้าแต่ที่ธูปตัวชุดใบน้ำเงินไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวเราดูพร้อมกันดูพร้อมกัน เนาะเรา ผมว่าเอาหวยไทยเราไปซื้อเลย8 8 7 8 9 8 5อะไรเราเนี่ย
กดเนี่ย
ผมว่า
หายแต่ว่า มันยังอยู่ในมัน
324 32426โอเคเรียกงวดก่อนหรอก32426เห็นบ่ได้7นี่ได้8อันนี้ได้5อันนี้ได้6เฮ้ยสูตรนี้เลือกถือเว้ยอันนี้ได้8โอ้งวดก่อนงามก่อนอันนี้ได้9ตัวนี้มา เฮ้ยมาแมนตัวนี้มา ตัวนี้มาแล้วกับตัวนี้ผมเลือกถือ แค่บ่มี2ในสูตรเดี๋ยวไปม่วงอีกก่อน มันออก3 2 4 2 6โอเคผมเห็นแล้วโอ้ย แปลว่าเดี๋ยวเบิ่งสูตรแป๊บนึงอันนี้5อันนี้6อันนี้9อันนี้5อันนี้7ตัวนี้มา อันนี้7อันนี้9อันนี้6 9บ่ยอมมานี่5ตัวนี้มา นี่6โอเค โอเคแล้วก็ตรงที่มามีตัวนี้ กับตัวนี้135บ่ เลขงวดนี้คือบ่งามเนาะ เลขคือบ่งามพี่น้องเอ้ย
หลังตั้งถือครับ
เลขงวดนี้ไม่สวยเลยอ่ะ1อยู่ เลขงวดนี้ไม่สวยนะทุกคน ทำใจยากนิดนึงมันบ่งามแม่เลขงวดนี้
เลขไม่งาม
เลขบ่งามเด้พี่น้องงวดนี้
ไม่เหมือน นางสาวไทยเนาะ
งวดนี้ไม่สวยเลยครับ นี่5 5นี่มานี่มานี่ไม่มา ตรงนี้ไม่มาตรงนี้มา ก็ นี่5มา 5มา ตรงนี้ไม่มาตรงนี้มาตรงนี้มา อ่ะ บ่สวยก็เอาลวดหามันถือจะเป็น1ต้องวิ่นตามสูตรบอกว่าคันวิ่นตามสูตรก็ต้อง10ก่อน10 13 30 15 130 135 โอเค
กานะครับงวดวันที่16
เตรียมนะครับเตรียมจดนะครับ
เลขไม่สวย ออกยากพร้อมโอ้ย
เตรียมจดนะครับ
คิดยากกี่เด้หัวนี่
สิงหาคม 2568 ครับ
เอาบ่เป็นหยัง
อาจารย์น็อตตี้
บ่สวยเก่ารถเนาะพี่น้อง
หวย ก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง
ไม่สวย
โอ้ย รอก่อนเด้อบัดนี้
รอมา
มาดิพร้อมทั่วกันทั่วประเทศ
พร้อม
โอ้ย3กระเด็นอยู่3กระเด็นอยู่0กระเด็นอยู่6กับ7บ่ได้เอาเข้ามา7นี่ถือว่าร้องโอเค พร้อมเนาะพร้อม พร้อมนะพร้อมพิมพ์พร้อมมา16 สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหนึ่ง ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหนึ่ง มีหนึ่งอย่างแน่10
0
13 30 แล้วก็15ฟังอีกครั้ง16 สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1 10 13 30 แล้วก็15 10 13 30 แล้วก็15ซื้อยังก็ได้ขอให้มี1 3ตัว3ที่นั่ง130 135เม็ดเดียวตัวเดียวคือ1001
หล่อ
เม็ดเดียวคือ1001อ่ะ มี10 13 30แล้วก็15มีอยู่4คู่3ตัว130กับ135ชอบที่สุดเนาะเม็ดเดียวคือ10ใช่ไหม ถามว่าตัวไหนเด่นๆเนาะเด่นๆในนี้เลย เด่นๆคือตัวนี้มากมากเลยนะไอ้135เด่น
3
135เด่นเพราะงวดก่อนสูตรนี้เข้าหมดเลย135เด่น นะ ไม่จะมี10 13 30แล้วก็15 3ตัวกับ130 135ก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1นะครับชอบไปที่1อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลอาจารย์ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกนะครับเป็นเพียงความชอบส่วนตัวอาจารย์เท่านั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่แมนว่า ไปทุ่มซื้อนะครับใครศรัทธาก็ พิจารณาเอาเองนะครับวันนี้ อาจารย์ต้องให้ทุกคนพิจารณาว่าอาจารย์ดีไม่ดีสมควรที่จะดูต่อไหมถ้าไม่สมควรดูต่อก็กดบล็อกไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าอย่างน้อยอาจารย์ก็ยังให้เข้าวิ่ง8 8 5มันก็ยังมาแต่ว่ามันแค่ไปอยู่คู่หน้าก็พิจารณาเอางวดนี้ดีกว่างวดก่อน งวดก่อนนี่ไม่ใกล้เลยงวดก่อนจักอยู่ไซเขาป่าเขาดงต้องงวดนี้นะ มาทั้ง8ทั้ง5อยู่ก็ถือว่าเข้าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องนะครับ โอเคทันแล้วนะมิจฉาชีพมาเต็มเลยนี่ อย่าไปกดเข้ากลุ่มอะไรมันนะเนี่ยนะครับมิจฉาชีพนะ เลขแบบนี้แหละอาจารย์จะมาคอยอั้นเนาะเลขนี้ ไม่สวยแต่ว่าไม่น่าจะอั้นแล้ว เนาะบ่น่าสิอั้นงวดนี้งวดก่อนซื้อยากยากยังก็ถืออีกอยู่ งวด มันกะ15กับ30นี่กับ13 10นี่ มันก็บ่ถือว่างามคักแต่ว่าก็คิดว่าขันมากกับมาในซีคู่นี่แหละมันติดหนึ่งนกข่อยเป็นยัง ถ้าใครโอเคแล้วพิมพ์ขอบคุณมาให้หน่อย พี่จ๋าสวัสดีครับ
ได้หรือยัง
พี่จ๋าเลขเราเข้าแต่ไม่ได้เงินพี่จ๋าเป็นแบบนี้ตลอดเลย85เนี่ยทำไมไม่285เอ้ยมันบ่ได้เงิน คือปู่ ผมบอกปู่ใช่ไหมว่าขอให้มา4คู่ที่ผมว่า
สวัสดีครับคุณ
87 89 79 85มันมานะ
สวัสดีนะครับ
85 แต่ผมบอกท่านเลยว่าผมไม่แก้บนเพราะอะไรปู่
คุณวงเงินสวัสดีครับ
การมาของ85เนี่ยมันต้องไปอยู่ หลัก10กับหลักหน่วย เช่น 811285เนี่ย จังสิได้เงิน ปู่เฮ็ดแบบนี้บ่เอา ผมขอ16สิงหาเอาไหม16สิงหานี่10 13 30 15เนี่ยอยู่หลัก10กับหลักหน่วยได้แค่นี้เด้อปู่เด้อใน4คู่ที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้น ถ้าสำเร็จ16สิงหานี่เป็นกระเทยน้ำกันเมื่อนี่แหละแค่กองเงาแก้บนให้ปู่ ขอท่าปู่เลยขอบนปู่พร้อมขอให้ปู่เมตตา เนาะงวดนี้ขอบคุณนี่เห็นว่ากลับมาแล้ว กลับมาแล้วแต่มันบ่คันได้เงินมันสิ
เอาซี่ตัวเลย
หนักไปหน้า
จากให้สาม
ก่อนหน้านั้นก็เขาจะลูดเขาจะวิ่ง หลุดแต่ว่างวดนี้ก็กลับมาก็เอามันคักกว่านี้เด้อปู่
เอาซี่เลย
กระเทยสร้างนี่มันกระเทยควายได้ไงปะเนี่ยวะ
เนี่ย ได้เขาซี่ตัวเลย
ทุกคนดูนะว่าคนเยอะแค่ไหนเนี่ยจะแต่งตัวเป็น เดี๋ยวนะทีละกล้อง
เป็นตากล้องนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากบ่าวโต้งด้วยนะครับบ่าวโต้งนะครับ
โอ้ย
ก๊อกก๊อกนิวครับ
เสียงคำมิวสิกกุลเสียง
นี่ครับ
ยังอยู่อย่างหนาแน่น
คำครับ
คิดเบิ้งพี่น้องที่แต่งตัวเป็นกระเทยน้ำกันเนี่ยคิดเบิ้ง
เดี๋ยวไปท่าคีม
หัวหน้ากระเทยคนนู้นนะครับหัวหน้ากระเทย
นี่
ไปหาท่าคีมกัน
เจ้าของร้านทอง คุณครู
คุณครู อันนี้
นี่นายกนั่น
นายก
นายก
คิดเบิ้งพี่น้องนายกก็สิแต่งตัวห้วยลูกบ้านแล้วก็อาจารย์บอลเฮียกอง เป็นกระเทยน้ำกันเหมือน ไทเกอร์
เอารถมิชุดแล้ว
ไม่ถูกไม่เสียใจ
มาพอมา
มัดบารมีปู่ด้วย
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
เอาเหมือนมันจังขี่ยูวะปูแล้วสิเล่นจังสี่แล้วเล่นแผงๆแน่นอนเลย
มาคักบัดนี้มาหมู่หลายระบาดนี่เท่ทักบัด
ขนลุกแล้วเนี่ยอาจารย์พุ่นน่ะเบิ่ง
เนี่ยคนลุกเลยคือมันเป็นสี่พี่กอก
ขนลุก
ให้สังเกตเนาะงวดก้อนเนี่ย เฮาบ่เข่าเลย แต่งวดนี่เฮาเข่าได้แต่เฮาบ่ได้เงิน แค่ขาดหยังเฮาต้องเล่นใหญ่ที่แบบ เราเอาอ่ะเราสิขำเพราะว่าเราให้เห็นแต่ผมก็ไปทักแต่งเราน่าจะบ่ยอมมันเนี่ยเอาลองเบิ่งว่า ถ้าเฮาบ่นจังซี่แล้ว16สิงหาเฮามานี่แปลว่าเฮาฮู้แล้วว่าเฮาสิบ่นหยังต่อไปเฮาต้องเล่นจังซี่ล่ะเล่นใหญ่ก่อนอื่นต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ FC ที่ยังเมตตาอาจารย์น๊อตตี้วันนี้หากคำพูดใดนะครับที่อาจารย์ใช้วาจาแล้วดูแบบไม่เหมาะสมอาจารย์ต้องกราบขออภัยนะครับ ผมไม่เสียใจหรอก นะครับในวันที่ผมให้เลขพลาด นะครับ ผมแค่เสียใจ ที่บางคนลืมไปว่าครั้งหนึ่งผมเคยทำให้เขายิ้มได้นะครับ วันที่เราพลาดเราพลาดไปด้วยกัน นะครับ ให้กำลังใจกัน นะครับผมเชื่อว่าหลายคนในนี้เคยได้ยิ้มกับผมอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะหลุดตลอด เลขเราตอนเข้ามันก็มีนะครับ เนาะอย่างน้อยก็เป็นแนวทางจากอาจารย์และอาจารย์ก็ให้ด้วยใจหนึ่งไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มไม่กักไม่แม่นหลังออกนะครับยอมรับแบบลูกผู้ชายให้ฟรีนะครับเนาะ ถ้าคนจะเล่นก็ใช้สติเอานะครับเพราะอาจารย์ไม่ได้บอกว่ามันจะออกมันคือความชอบนะครับคนที่จะถูกมันก็หนึ่งต้องมีบุญมีดวงสัมพันธ์กันนะครับ คนมีดวงซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกนะครับเนาะก็อย่ามาบ่นมาด่าอาจารย์เลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะครับใครไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านนะครับไม่ต้องเข้ามาด่าผมหรอกนะครับเอาเวลาไปใช้ชีวิตนะครับให้มันดีขึ้นนะเพราะว่าผมก็เป็นเพียงมนุษย์ ธรรมดาที่มีแต่ความจริงใจที่ทุ่มเทให้ทุกงวดทุกรอบ นะครับอย่างน้อยรอบนี้ทำให้เห็นแล้วว่า มันมานะ8มันกลับมาแล้วนะเลขวิ่ง85มันก็มาแต่มันไม่ได้เงินแค่นั้นนะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับผมก็คิดว่าทุกคนที่ดูในวันนี้คนดูเยอะกว่างวดก่อน ทุกคนคือครอบครัวเราเป็นครอบครัวเดียวกันลงเรือน้ำกันแล้วถ้าใครจะด่าผมให้นึกถึงวันที่ผมทำให้ยิ้มหน่อย นะครับ เคยถูกกับผม มันไม่มีค่าหรอกครับ ให้เรานึกไปถึงตอนนั้นนะครับ ถ้ามีคนมาเม้นอย่างนึงบอกว่าผมไปอ่านเม้นเนาะพี่เขาบอกว่าถ้าไม่มางวดนี้จะหนีแล้วเหนื่อยแล้วนะปู่ ตามสิทธิ์ของพี่ครับหนีได้เลยนะครับเป็นสิทธิ์ของพี่ ผมบอกไว้เลยว่าถึงพี่ตามแบบนี้ปู่ก็ไม่ให้เพราะอะไร ใจพี่ไม่ได้ศรัทธาท่านด้วยแท้จริงเหมือนผมบ่ถือเลข ผม บอกเล่าเลยว่าบ่เป็นหยังผมก็ของวดหน้าน้ำเล่าเราต้องมีใจศรัทธาต่อท่านก่อนเวลาเราจะขอพร เราจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเรามีใจศรัทธา คือการไปลบนี่แหละพี่น้อง ขันเฮาคิดว่าเฮาสิลบชนะเฮาเก่งกว่าเฮาก็สิสำเร็จแต่ขันเฮาคิดว่าโอ๊ยสู้เขาบ่ได้ดอกสิไปลบเป็นหยังเฮาสิแพ้เลย นะครับ เฮาต้องบ่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น ศรัทธาไม่ทรยศคนอดทน วันนี้ขอบคุณที่เดินไปด้วยกันขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ทำให้ผมยังมีชีวิตไปต่อได้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมกะทั้งแพนิคทั้งซึมเศร้าบางอาการผมชอบอยู่คนเดียวเก็บตัวทั้งที่ผมมีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านชื่อเสียงเงินทองผมมีเหมือนแต่ผมบ่ออกไปเจอสังคมเลยถามพี่โต้งจังเสียบ่ค่อยเห็นหน้าผมดอกเพราะผมบ่ออกไปเจอใครเลยผมหนึ่งผมอยู่กับความเป็นแพนิคกับความซึมเศร้าของผมแต่ที่ผมอยู่ได้กะเพราะกำลังใจจาก FC นะครับบางคนมาด่าคนอื่นเนี่ยคุณรู้ไหม ถ้าเป็นคนที่เขาคิดมากจริง เขาอาจจะแย่เลยนะ เพราะว่า เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยนะครับ คุณอย่าไปด่าใครเลยนะครับไม่ชอบก็แค่เก็บไว้ในใจ นะวันนี้คุณด่าเขาคุณเหยียบเขาในวันนี้เขาล้มแล้ววันหน้าถ้าคุณล้มบ้างล่ะเวรกรรมมันมีจริงนะครับชาตินี้แหละเห็นผมนะ เห็นผลแน่นอนนะครับไม่ต้องไปด่าใครด่าพอประมาณอย่าไปด่าให้เขาหมดหนทางเลยทุกคน นะอย่างน้อยไม่มีผมก็มีอาจารย์คนอื่นอยู่ดีแล้วอย่างน้อยมีผมผมก็ได้สู้กับคนที่มาหลอกคนอื่นมาเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มมาหลอก ว่าแม่นไอ้พวกนั้นผมก็ได้สู้นะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจที่ส่งเข้ามาผมเชื่อว่าในวันที่ ปาฏิหาริย์มักจะเกิดในวันที่เราต้องการเสมอ วันนี้ ก็ทำได้แค่นี้มาแค่85นะครับมันไม่ได้เงินแต่ก็ทำให้เห็นแล้วว่า มันกะมาอยู่นะครับดีก็บ่มาพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา16 สิงหาเว้ากันอีกเทื่อนึง นะครับเป็นแค่แนวทางอาจารย์ไม่ได้ยืนยันว่ามันสิออกบ่ได้สนับสนุนในเล่นการพนันนำ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหนึ่ง ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหนึ่ง 13 10เอ้ย10 13 30แล้วก็15 10 13 30แล้วก็15 3โต130 135 130 135เม็ดเดียว1001ผมเชื่อว่างวดหน้า เฮาเล่นไงเกินหน้าที่มางวดนี้ก็มีความมั่นใจ งวดนี้มั่นใจเลย งวดที่แล้วน่ะโอ้ยเสียเซลแห้งงวดที่แล้วน่ะ บ่เว้าหอนน้ำไผ ไล่นี่เมียเหมือนพร้อมมือนั่น แต่มือเนี่ยเว้าดู ไอ้ธูปเล่าเกิดไปไทยไอ้รอธูปเล่าฮะ ยังก็ เบิ่งธูปเล่าก่อน